สวัสดีจ้า คลิปนี้นำเสนอด้วยคำว่า ซ่อมพิณให้หลานน้อย พิณเป็นเครื่องดนตรีของอีสานประเภทหนึ่งค่ะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีด นี่ค่ะ พิณตัวนี้มีอายุประมาณยี่สิบสี่ปีค่ะ ซึ่งคุณปู่เพิ่นได้จัดทำขึ้น เพิ่นได้เฮ็ดขึ้นเมื่อสมัยลูกเพิ่นยังน้อยๆ สมัยเรียนมัธยมอยู่นี่มีเก่ามีความเก่าหลายก็เลยนำมาขัดสีฉวีวรรณใหม่ มาเบิ่งค่ะว่าคุณปู่เพิ่นมีวิธีการแนวใดแหน่ อันดับแรกเพิ่นก็นำกระดาษทรายมาขัดออกค่ะ หม้องใดมันเก่าหม้องใดมันขี้ตะลึนก็ขัดออกให้ดูใหม่ ใช้เวลาในการขัดประมาณสองชั่วโมงค่ะพี่น้อง
เอาแต่ตอนขัดมันก็สิ
นี่หลังจากนั้นก็นำมาทาแลกเกอร์ค่ะ ทาแลกเกอร์ให้มันมีความเงาความเหลื่อม สดใสขึ้นค่ะ เป็นของใหม่ไปเลยพี่น้อง นี่ค่ะ ต้องหามือแดดๆด้วยค่ะในการทาแลกเกอร์ สาเหตุที่คุณปู่เพิ่นเฮ็ดได้เพราะว่าเพิ่นเคยเป็นมือพิณเก่า เมื่อสมัยเพิ่นเป็นนักเรียนมัธยมเพิ่นก็เป็นมือพิณ เริ่มทำงานใหม่ๆก็เป็นมือพิณค่ะพี่น้อง ก็เลยมีความรู้ในด้านนี้ สามารถนำมาซ่อมมาแซมได้ ซึ่งพิณตัวนี้ก็เป็นฝีมือผลงานของตัวคุณปู่เองจ้า ตอนนี้ใส่สายเรียบร้อย เทสเสียง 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 ไป โอ้ย ตาดีเนาะเจ้าก็ได้ เทสเสียง เทสเสียงจ้ะ อืมนี่คุณปู่ คุณปู่ คุณปู่แท้ๆ เทสเสียง ทำพิณให้หลาน เฮ็ดพิณให้หลาน หลานกับหลานสาวซ้ำเด้พี่น้อง หลานสาว อายุห้าปี ห้าขวบ อยู่อนุบาลสอง ปู่ลองเอาพิณผู้ใหญ่ให้เพิ่นเล่น มันหนัก มัก ปู่ก็เลยไปค้นหาพิณเก่าสมัยยี่สิบ ยี่สิบสี่ปีที่ผ่านมาเพิ่นเฮ็ดให้ลูกชายเพิ่น บ้านลูกชายเพิ่นมีลูกก็เป็นหลานของ หลานของเพิ่น หลานปู่ หลานปู่ ไปค้นพ้อพอดี นี่ค่ะ ใส่สายเรียบร้อยแล้ว เทสเสียง เทสเสียง โอเค เป็นฝีมือของปู่เอง ปู่เฮ็ดสมัยลูกยังน้อยๆลูกเรียนมัธยม จนเดี๋ยวนี้ลูกมีครอบมีครัว จนได้หลานบัดนี้ สืบทอดมาฮอดหลาน พิณอันนี้ เขาเอิ้นว่าพิณตัวนี้บ่หรือพิณหยังฮะปู่
ตัวก็ได้ดวงก็ได้
พิณหนึ่งดวง พิณดวงนี้นี่อายุ
อืมแล้วแต่สิเอิ้น
ยี่สิบสี่ปี เอามาขัดมาสี เอามาทาแลกเกอร์ใหม่ใส่สายใหม่ นี่ สมัยเป็นบ่าวปู่เพิ่นก็เล่นพิณ สมัยปู่เพิ่นเรียนมัธยมเพิ่นก็เล่นพิณ บัดนี้ลูกเรียนมัธยมก็เฮ็ดพิณให้ลูกอีก คือพิณตัวนี้ล่ะนี่ ตัวเพิ่นดีดอยู่นี่ บัดนี้สิเอาให้หลานบัดนี้ เอาให้หลาน เดี๋ยวตอนเอาให้หลาน ตอนหลานเล่นก็สิอัปเดตให้เพื่อนๆได้เบิ่งอีกเทื่อนึง ขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมนะคะ เอาโซ่ในตา โซ่ในปูเออ เออ จุ จุ โอ้ยม่วนได้พี่น้องเอ้ยเออ เก่งมากเลยคุณปู่ นี่ค่ะ คุณปู่ <laughs> อันนี้คือคุณปู่เฮ็ดให้หลานสาว ขอบคุณนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า